คนต้องรู้จักพระ คือ เซียนที่อยู่ด้วยกันคนที่รักในวงการพระเครื่องกันก็จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้น ได้ข่าวเซียนเมืองกาญจน์แจกเงินแดนเซอร์จนเสื้อหาย นะครับ แล้ววันนี้ ทีมงานในกลุ่มสันขวานเซียนพัดของเขาเอาด้วย เมื่อคุณเอาผมเอาตอนนี้เขาอยากให้จัดปีละ2 ครั้งมีคนขอกันมามากมายชื่นชมในงานครับ ผมบอกเลยนะวันนี้เห็นหน้าพุทธคุณมีจริง คุณณเดชน์เนี่ยไปกับผมไปหาหลวงพ่อสุดยอดหลวงพ่อจานมือให้มาทุกวันนี้เงินไม่ขาดมือ
เอาถึงว่าไม่เห็นเลย
จริง เนี่ยคนที่เคยสัมผัสพุทธคุณจึงรู้ ใช่ป่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ถ้าพูดถึงผมนะ indicator ชี้วัดพุทธคุณเลย ลองใช้หมดพ่อพิน เหรียญดวง วัดถ้ำขุนแผน เนี่ยเขาเนี่ย คนที่กล้าที่จะลองพุทธคุณของวัตถุมงคล นะครับ แล้วคุณ จะไปกับผมไหมแฟนเพจ ถ้าไปด้วยกัน ปีหน้าเราไปลุยร่วมบูรณาการวงการพระเครื่องกัน
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ผมใช้คำว่า ผมไม่เดือดร้อน นะฮะคือผมก็เป็นนักสะสมเหมือนเพื่อนๆผมก็มีอาชีพ ของผม นะฮะ จริงๆถ้าใครอยู่ใกล้ผมใช่ไหมครับว่าไงน้องโอ้ ผมก็มีอาชีพอื่นๆของผมแต่ที่ผมอะ ทำไลฟ์สดเนี่ยคือเฮ้ยผมหาเพื่อนคุย ผมมีเพื่อนอยู่ในเพจสันขวานเวลาผมไลฟ์ ผมบอกว่าทุกปีอ่ะ ผมจะหายไป2 วัน เพื่อไปทบทวนตัวเองว่าปีต่อไปผมจะทำอะไรในชีวิต นะครับคือปีเนี้ย เป็นปีที่ผมตัดสินใจผมบอกที่พี่ว่า ผม จะ อยู่กับวงการพระเครื่องต่อ ไหม คือถ้าผมวางอ่ะผมก็คือวาง แต่ถ้าผมจะต้องต่อสู้เพื่อวงการพระเครื่องอ่ะ สิ่งหนึ่งเลยนะที่ทำให้ผมอยากอยู่คือกำลังใจ ผมพูดจริงๆงานประกวดพระเครื่องที่จัด ล่าสุดสรุปบิลบัญชีออกมาเลยนะ ครับ เสมอตัว เข้าเนื้ออยู่ด้วยประมาณ100,000 กว่าบาท นะไอ้ชัยบอกพี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ต ขาดทุนทำทำไม ผมบอกว่าถ้าผมทำค่าโต๊ะ300อ่ะผมกำไร ถ้าผมไม่จัดงานเลี้ยงมีคอนเสิร์ต อีก200,000 กว่าบาทอ่ะ ถ้าผมไม่แจกทุนไป100,000ไม่ทำบุญไปอีก50,000อ่ะ ผมไม่ขาดทุน ผมไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะเป็นงานที่ขาดทุนหรือกำไร จริงๆ ผมเตรียมใจที่ อยากจะทำงานแล้วขาดทุนมากกว่านี้ด้วยนะ เพราะอะไรความสุขของผมคือ มี งานประกวด ที่ให้คนเปลี่ยนพระเป็นเงินสด ได้ทันช่วงปีใหม่ อันนี้ของคนใช่ไหมลูก ของคนนะ แอดมินผมนี่ข้าวผัดปูม้า แล้วก็ อันนี้เป็นต้มยำปลาทูที่แกะเนื้อปลาแล้วปกติเขาแกะให้แมวไงบอกอันนี้แกะให้คนใช่ไหมเอาวางไว้ก่อนลูกโอเคหน่อยลูก เนี่ยเดี๋ยวค่อยทานกันนะข้าวผัดปู
นะจะเขากินเหรอ
หรือโอจะกินก่อน
ไม่
โอเคลียร์ตรงนี้ออกเลยลูกเนี่ยหนูเคลียร์ตรงนี้ให้โน้ตที นะครับ สิ่งที่ผมต้องการคือ ผมจัดให้จะทีแรกผมจะทำค่าโต๊ะ99ด้วยผมพูดจริงๆ ผมอยากจะทำค่าโต๊ะ99 บาทด้วย ผมอยากให้เซียนพระเนี่ย ได้มีโอกาสในการนะ เปลี่ยนพระไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะชาวเซียนพระเองอ่ะ ก็อยากจะล้มมวยพระเพื่อเอาเงินสดขึ้นเหมือนกัน ถ้าไม่มีหางเครื่องผมว่ากำไรนะผมว่า ก็คือผมก็อะไรที่เป็นปีนึงอ่ะเหมือนกับทำให้วงการพระเครื่อง นะครับ ปีนึงเนี่ยเหมือนผมทำให้วงการพระเครื่อง นะฮะผมมีความสุขที่ผมเห็นคนโพสต์ได้ตังค์เยอะๆในตู้ โกงนี่ขายไปกี่แสนนะ ถูกไหม แม็กเมืองการนี่ขายไปเป็นล้าน ทุกคนเนี่ย ได้ซื้อได้ขายแบบมันมากในกิจกรรม แบบนี้ เนี่ยครับคือต้องบอกว่าปีหน้า หนูเอายาวไปไกลมากนะเพราะพระบางอย่างต้องใช้แค่เคลียร์ให้รู้สึกโล่งเนี่ยพวกอย่างนี้หนูเคลียร์ออกสิ นะ คราวนี้ ถ้าปีหน้า ผม จะลุยต่อผมบอกจะใช้คำว่าลุยต่อกับวงการพระเครื่อง ผมก็อยากให้มันสำเร็จ โดยใช้เวลาสั้นที่สุด นะ คนต้องรู้จักพระ คือ เซียนที่อยู่ด้วยกันคนที่รักในวงการพระเครื่องกันก็จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้น
อืม
ได้ข่าวเซียนเมืองกาญจแจกเงินแดนเซอร์จนเสื้อหาย นะครับ แล้ววันนี้ ทีมงานในกลุ่มสันขวานเซียนพัดของเราเอาด้วย เมื่อคุณเอาผมเอาตอนนี้เขาอยากให้จัดปีละ2 ครั้งมีคนขอกันมามากมายชื่นชมในงานครับ ผมบอกเลยนะวันนี้เห็นหน้าพุทธคุณมีจริง
อืม
คุณณเดชน์เนี่ยไปกับผมไปหาหลวงพ่อสุดยอดหลวงพ่อจานมือให้มาทุกวันนี้เงินไม่ขาดมือ
เอาถึงว่าไม่เห็นเลย
จริง เนี่ยคนที่เคยสัมผัสพุทธคุณจึงรู้ ใช่ป่ะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ถ้าพูดถึงผมนะ indicator ชี้วัดพุทธคุณเลย ลองใช้หมดพ่อพิน เหรียญดวง วัดถ้ำขุนแผน เนี่ยเขาเนี่ย คนที่กล้าที่จะลองพุทธคุณของวัตถุมงคล นะครับ แล้วคุณ จะไปกับผมไหมแฟนเพจ ถ้าไปด้วยกัน ปีหน้าเราไปลุยร่วมบูรณาการวงการพระเครื่องกัน ง่ายๆครับปัญหาของวงการพระคืออะไรที่ทำให้คนเบื่อ ความไม่ชัดเจน นะวิธีการดูแท้เก๊ นะผมทำไม่หมดแล้ว ต้องถามว่างานนี้โต๊ะขายไม่ได้บ้างครับเห็นขายดีกันทุกโต๊ะคนเยอะนะพระเยอะจนตาลายนะครับ เดินในงานได้ไปคุยกับคนที่มาขายซื้อพระมีแต่คำชื่นชมครับปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ
อืม
นะครับพระสมเด็จก่อนวัดระฆัง นะไม่ว่าจะเป็น วิธีการเล่นพระกรุ สายตรงพระกุไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นพระเก่า ปัญหาทุกอย่างจะต้องได้รับการ นะตอบคำถาม ขอบคุณครับพี่เก่านะ ผมไม่ได้พาไปจัดการประกวดนะปีหน้าผมพาพวกเราไป บูรณาการวงการพระเครื่องกัน นะฮะ นั่นแหละครับ งานประกวดผ่านไปแต่ความประทับใจยังไม่จบ เนี่ยขายดีมากขายดีมากขายดีมาก นะครับปีหน้า นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการ เล่นพระ อาจจะมีกลุ่มพระเครื่อง ที่ขึ้นด้วยโลโก้ สันขวาน จะมีการประชุมกันทุก นะเดือน ใครอยากจะมาเที่ยวใครอยากจะมาและที่สำคัญ ผมอาจจะต้องกลับไปเหนื่อยในการเปิด ศูนย์พระเครื่องสันขวาน คือเชื่อไหม ผมไม่ได้เดินสนามพระมาเนี่ยน่าจะ โห
หลายปีแล้วเลย
ถ้าเป็นสนามพระแบบตอนเช้านะไม่ได้พูดถึงงานประกวดที่ไปเดินช่วยซื้อพระนะ ผมต้องมี10 ปีอ่ะ ผมทำตลาดพระที่ ตลาดกอบกุลเนี่ย
ไม่เคยเดิน
9 ปีตั้งแต่ปีแรกจน9 ปีอ่ะผมแทบไม่ได้เดินตลาดเลย บางคนหัวเราะ
อืม
ผมพูดจริงๆผมไม่อยากไปแย่งเขาซื้อ
อืม
ทุกคนที่ตื่นมาเขาต้องการซื้อ
เออ
พระหลุด
ใช่
ต้องการซื้อของ ผมอะออกมาประมาณสัก 11 โมงถึงเที่ยง
อืม
ทั้งที่ผมทำห้องพักนอนอยู่ที่นั่นด้วยนะ
อืม
แต่ผมไม่เคยตื่นมา เดินดูพระแต่เมื่อผมตื่นมาเนี่ยผมจะนั่งอยู่ใน ห้อง แล้วก็จะมีคนเอาของที่ได้จากในตลาดมาขายให้ผม ผมทำแบบนี้มา8 ปี 9 ปี ครับน้องโอ้นะฮะ ดังนั้นผมจึงบอกว่าปีหน้าอาจจะเป็นปีที่ ถ้าบอกว่าเรามีกำลังใจจะไปด้วยกันไป นะครับ อาจจะมี ร้านพระเครื่องสันขวาน กลับไปปัดฝุ่นเนว
นะ
กลับไปปัดฝุ่นกลับไปเช็ดตู้
ได้
เนี่ย เพราะทุกวันนี้ผมพูดจริงเลยนะ ขนาดผมนั่งอยู่ที่บ้านอ่ะ ผมยังซื้อพระไม่ไหวเลย นะปีหน้าก็ นะ ถ้าจะมีร้านพระเครื่องสันขวานเนี่ย นะครับ
นัดละครั้งไง
คือไม่เลยเดี๋ยวจะ ไปเปิดรับให้ทุกวัน จริงเพราะตอนนี้ต้องนัดกันเดือนละครั้งใช่ไหม
โอ้โหมันเดือนเราโดนทุกวันกันทุกวันนี้ก็ทุกวันครับ
เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวไปปัดฝุ่นร้านพระเครื่องสันขวาน ก็จะมีคนอยู่ตลอดที่ร้าน โอเคไหม
ครับ
ปีหน้า อะไรไม่ถูกต้อง ทำให้ถูกต้อง อะไรเป็นปัญหา ทุกคนตาสว่างหมดแล้ว ถึงเวลาที่เราจะนะฮะบูรณาการวงการพระเครื่องจริงๆจังๆผมคนเดียว ไม่จะทำไม่ได้นะไม่ทำ จริงแต่ถ้าพวกเราทุกคนอยากจะไปด้วยกันไป ผมทำ นะครับทุกคนช่วยกันทำผมทำ นะฮะ ตั้งใจไปร่วมงานตั้งแต่ตี 5พฤหัสอยู่วันศุกร์อีกวันเสียดายวันเสาร์ติดมอบตัวลูกชายแต่ยังได้พบพี่โออาทิตย์อบอุ่นมากเปียกฝนนิดหน่อยขอบคุณครับ ร้านจะอยู่ที่ไหน เอาจริงๆป่ะ
คำถามนี้ดีมาก
สมัยก่อนเนี่ยนะผมเปิดร้านเนี่ย3ที่เลยนะ ที่ไหนไม่มีร้านสันขวานมั่ง สายใต้ใหม่ยุคพี่เก่งอยู่นี่ผมอยู่1ห้องเลยนะ หน้าโรงเรียนราชินีนะร้านสันขวาน ท่าเรือร้านสันขวาน ตลาดเลสซิตี้ตู้สันขวาน ตลาดกอบกูลสันขวานพันทิพย์นี่2ตู้กับห้องอีก2ห้อง ไม่มีที่ไหนไม่มีร้านสันขวานนะ ในตอนที่ผมเริ่ม เนี่ย เขาเรียกนะมีไฟลุยงานประกวดทุกงาน มี ลายนามโอ๊ตบางแพประมูลพระและบริจาคตลอด เนี่ยฮะเอาว่าถ้าปีหน้าพร้อมใจอ่ะเดี๋ยว นะนโยบายได้คุยกันเบื้องต้นกับกลุ่มเซียนภาคตะวันตกไปแล้ว นะครับผมขอไปเฝ้าตู้ไว้ครับตากแอร์เย็นๆนี่ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า
ไม่ได้แย่งผมไม่ได้
นะฮะ เอายังไงดีอะพี่หนึ่ง เอา
พี่บัตร
อะไรนะ
พี่บัตร
ไอตัวคนยังไม่เอาหรอกเอาสถานที่ก่อน เอาสถานเดี๋ยวค่อยประชุมแต่ว่าโอเค ยังไงเดี๋ยวมีสำนักงานสันขวานที่เปิดรับคุณได้ทุกวันแน่นอนดีไหม
ดีดีดี
ดีไหม ที่แบบ
เที่ยงมาเจอกัน
มาได้ทุกวันน่ะ
เที่ยงมาเจอกันเหมือนคนท่าเรือ
เอาจริงๆก็ตลอดเวลาผมเป็นคนแทบจะหนีคนด้วยนะ ไม่อยากเจอใครเลยแต่ถ้าปีหน้าผมรับปากตั้งใจว่าผมพร้อมจะ ยินดีรับใช้เนี่ย นะ ผมจะอยู่ให้คุณเจอ24ชั่วโมงเลย โอเคไหม ผมจะซื้อไวน์ไปส่งถูกโอเคครับอ่ะลุย นะครับถ้าปีหน้า เราจะ ไปลุยด้วยกันใครจะไปด้วยกันขอเสียงหน่อย นะครับคือจริงๆคุณเห็นผมแบบนี้จริงๆผมเป็นคนที่ถ้าคนใกล้ตัวผมจะรู้นะผมไม่อยากเจอใครเลย จริงๆ เนี่ยฮะ เพราะเอาจริงๆแล้วเวลาเจอผมมีแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
โน้ต
มีแต่ต้องรับใช้
มีคนสนับสนุนว่ะเอาพี่จัดไปครับดีครับเยี่ยมเลยลุยครับดีครับอาจารย์โอ้โหแบบมีคนสนับสนุนทั้งนั้นเลย
นะฮะ ขออนุญาตเมียยัง ก็ผมเคยคุยแล้วครับเขาบอกว่า อะไรอยู่บนหิ้งอ่ะถ้าเอาลงมาเล่นอ่ะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลงโทษ นะครับ
ต้องมีสาขา1 2 3พี่เก้าบางสะพาน
ครับ นะ แล้วตอนนี้พระเครื่องที่ปัญหาของการพระเครื่องนะ แท้ไม่ได้เห็นกันแล้ว ก็เลยคิดว่าเก๊เป็นแท้ กับแท้จริงๆอ่ะถูกเก็บไปจนหมด ก็เลยเอายุคหลังมาเล่นเป็นแท้
ถ้าอยู่24 ชั่วโมงต้องทำป้ายเหมือนเซเว่นนะครับที่ปิดร้าน
โอเค พี่วิราชมาหาผมที่บ้านนะพี่วิราชจะรู้แล้วว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนกลัวคนนะ คุณเชื่อไหมผมเป็นคนกลัวคน กลัวในการพบปะผู้คนจริงๆ เอาบางคนไม่เชื่อนะเห็นผมนะเห็นผมพูดเก่งๆอย่างเงี้ย ผมไปไหนผมเดินซื้อผ้าผมก็เดินไปไม่ค่อย ได้นะ คลุกหรือ friendly กับใครเท่าไหร่แต่ ก็เหมือนถ้าเวลามาหาผมเพราะผมไม่นัดอ่ะ ผมจะรู้สึกเหนื่อยแต่ถ้าผมรับซื้อ100 คิวอ่ะผมจะไม่เหนื่อยเลยเพราะผมเตรียมใจ ถ้าปีหน้าผมต้องเตรียมใจนะไปเราไปด้วยกันเราไป บูรณาการไปกอบกู้วงการพระเครื่องที่เรารักด้วยกัน นะครับแล้วผมเชื่อว่า ทุกคนอะ เวลาที่ผ่านมามันพิสูจน์หมดแล้วว่า ถ้าเรียกภาษาวัยรุ่นเขาเรียกอะไรคือของจริง นะเราเรียกว่าอะไรคือของจริง อะไรคือแก่นแท้ของวงการพระเครื่องจริงๆ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
HK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย